เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะอือ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ให้ไข่ลงไปให้ไข่สุกนะคะเดี๋ยวรอกลับ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆมือนึงก็ถือกล้องมือนึงก็กับไข่นะคะหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะมื้อนี้ชอบนะคะทุกคนบางคนเขาก็กินไม่เป็นนะคะดอกสโหน่แต่โดยตัวคลิปเองนี่ก็ทำไข่เจียวดอกสโหน่ทำผัดน้ำมันหอยดอกสโหน่ อากาศก็ ร้อนตามเคยนะคะทุกคน อันนี้เราก็ทำยังไม่ถนัดนะคะเพราะว่ามือครีมก็กลับข้างเดียวเทลงเลยจ้า เอาให้หมด กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆไข่เจียวอันนี้ก็ดอกสโหน่ก็ ไปเก็บตอนไปออกกำลังกายกับน้องงามตานะคะครีมก็เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เมนูเสนอจ้า ไข่เจียวดอกสโหน่อาหารโปรดค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆนึกไม่ออกแกงส้มดอกสโหน่กินกินได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะแล้วก็ดอกสโหน่ ก็ทอดเลยจ้า ใส่ให้หมด แกงส้มดอกสโหน่กินกินได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะแล้วก็ ไข่เจียวดอกสโหน่อร่อยอร่อยนะคะเพื่อนๆ จ้านี่ใส่ดอกสโหน่ไว้เรียบร้อย เราก็จะรีแก๊สนิดนึง โอเคนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เมนูเสนอจ้า ไข่เจียวดอกสโหน่อาหารโปรดค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆนึกไม่ออก แต่ก็แล้วแต่คน อากาศก็ ร้อนตามเคยนะคะทุกคน อันนี้เราก็ทำยังไม่ถนัดนะคะเพราะว่ามือครีมก็กลับข้างเดียว เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะอือ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ชอบนะคะทุกคนบางคนเขาก็กินไม่เป็นนะคะดอกสโหน่ แต่โดยตัวคลิปเองนี่ก็ทำไข่เจียวดอกสโหน่ทำผัดน้ำมันหอยดอกสโหน่เทลงเลยจ้า เอาให้หมด กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆไข่เจียวแค่นี้ก่อนนะคะได้คลิปยาวเกินไปสองนาทีกว่าแล้วขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจมาทานข้าวไข่เจียวดอกสโหน่ด้วยกันจ้าเพื่อนๆบ้านคิม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆสีสันน่ากินคลิปนี้ก็จะจบเทลงเลยจ้า เอาให้หมด กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆไข่เจียวแกงส้มดอกสโหน่กินกินได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะแล้วก็บอกไม่ถูกกินอะไรดีไข่เจียวเลยจ้า อันนี้เราก็ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะคะรอให้น้ำมันร้อน ไข่เค็มก็เตรียมไว้แล้วจ้า นี่กลับได้สวยอยู่จ้าสีสันน่ากินไหมคะทุกคน เมนูไข่เจียวเทลงเลยจ้า เอาให้หมด กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆไข่เจียวแกงส้มดอกสโหน่กินกินได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะแล้วก็ แต่ก็แล้วแต่คนคนนิดนึง เพื่อให้ดอกสโหน่กับไข่ติดกันนี้สีสันเพื่อนๆดอกสโหน่เพียบเทลงเลยจ้า เอาให้หมด กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆไข่เจียว เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะอือ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ท่าน เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะอือ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ นี่กลับได้สวยอยู่จ้าสีสันน่ากินไหมคะทุกคน เมนูไข่เจียวแกงส้มดอกสโหน่กินกินได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะแล้วก็ นี่กลับได้สวยอยู่จ้าสีสันน่ากินไหมคะทุกคน เมนูไข่เจียว นี่กลับได้สวยอยู่จ้าสีสันน่ากินไหมคะทุกคน เมนูไข่เจียวแกงส้มดอกสโหน่กินกินได้หมดเลยแล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะแล้วก็ชอบนะคะทุกคนบางคนเขาก็กินไม่เป็นนะคะดอกสโหน่ แต่โดยตัวคลิปเองนี่ก็ทำไข่เจียวดอกสโหน่ทำผัดน้ำมันหอยดอกสโหน่แกงดอกสโหน่ ก็ทอดเลยจ้า ใส่ให้หมด อันนี้ก็ดอกสโหน่ก็ ไปเก็บตอนไปออกกำลังกายกับน้องงามตานะคะคลิปก็เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เลยนะคะ เก็บมาเยอะเราก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ ผักมีประโยชน์ นี่กลับได้สวยอยู่จ้า สีสันน่ากินไหมคะทุกคน เมนูไข่เจียวบอกไม่ถูกกินอะไรดีไข่เจียวเลยจ้า อันนี้เราก็ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะคะรอให้น้ำมันร้อน ไข่เค็มก็เตรียมไว้แล้วจ้าบอกไม่ถูกกินอะไรดีไข่เจียวเลยจ้า อันนี้เราก็ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะคะรอให้น้ำมันร้อน ไข่เค็มก็เตรียมไว้แล้วจ้าเลยนะคะ เก็บมาเยอะเราก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ ผักมีประโยชน์ เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็บ้านครีม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายจากเพื่อนๆสีสันน่ากิน คลิปนี้ก็จะจบ แต่ก็แล้วแต่คน สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็เมนูเสนอจ้า ไข่เจียวดอกสโหน่อาหารโปรดค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายจากเพื่อนๆนึกไม่ออก อ่านี่ใส่ดอกสโหน่ไว้เรียบร้อย เราก็จะรีแก๊สนิดนึง โอเคนี่ อันนี้ก็ดอกสโหน่ก็ ไปเก็บตอนไปออกกำลังกายกับน้องงามตานะคะคลิปก็เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ ให้ไข่ลงไปให้ไข่สุกนะคะเดี๋ยวรอกลับ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆมือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็กับไข่นะคะหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะมื้อนี้อ่านี่ใส่ดอกสโหน่ไว้เรียบร้อย เราก็จะรีแก๊สนิดนึง โอเคนี่ ชอบนะคะทุกคนบางคนเขาก็กินไม่เป็นนะคะดอกสโหน่ แต่โดยตัวคลิปเองนี่ก็ทำไข่เจียวดอกสโหน่ทำผัดน้ำมันหอยดอกสโหน่ ให้ไข่ลงไปให้ไข่สุกนะคะเดี๋ยวรอกลับ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆมือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็กับไข่นะคะหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะมื้อนี้บ้านครีม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายจากเพื่อนๆสีสันน่ากิน คลิปนี้ก็จะจบบอกไม่ถูกกินอะไรดีไข่เจียวเลยจ้า อันนี้เราก็ใส่น้ำมันพืชไปแล้วนะคะ รอให้น้ำมันร้อน ไข่ครีมก็เตรียมไว้แล้วแกงส้มดอกสโหน่ครีมกินได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างนะคะ กินกับส้มตำสดๆดอกสโหน่ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เราก็กลับไข่ข้างเดียวนะคะ แล้วก็เลยนะคะ เก็บมาเยอะเราก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ ผักมีประโยชน์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เมนูเสนอจ้า ไข่เจียวดอกสโหน่อาหารโปรดค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆ นึกไม่ออกบานเค็ม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะเพื่อนๆ สีสันน่ากิน คลิปนี้ก็จะจบให้ไข่ลงไปให้ไข่สุกนะคะ เดี๋ยวรอกลับ สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ มือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็กับไข่นะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะมื้อนี้คนนิดนึง เพื่อให้ดอกสโหน่กับไข่ติดกันนี้สีสันเพื่อนๆ ดอกสโหน่เพียบ เราจะเปิดแก๊สนิดนึงนะคะอื้อ นี่สีสัน หลังบ้านก็จะมืดๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะได้คลิปยาวเกินไปสองนาทีกว่าแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจ มาทานข้าวไข่เจียวดอกสโหน่ด้วยกันจ้าเพื่อนๆ ชอบนะคะ ทุกคนบางคนเขาก็กินไม่เป็นนะคะ ดอกสโหน่ แต่โดยตัวคลิปเองนี่ก็ทำไข่เจียวดอกสโหน่ทำผัดน้ำมันหอย